เกี่ยวกับเรื่องของการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นของโรงเรียนบ้านหาดเค็ด ว่าด้วยเรื่อง ค่าวิชา ศิลปะ ศิลปะศึกษา ซึ่งเป็นตอนเราก็ ทำการสำรวจความต้องการของของของนักเรียนว่าเขาอยากเรียนอะไรของโรงเรียนเราด้วยรวมทั้งเสียงสะท้อนมาจากชุมชนนะครับ ก็ปรากฏว่าเด็กเนี่ยอยากเล่นดนตรีสากล เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยากเล่นดนตรีสากลก็เด็กก็ สมัครใจที่จะ เข้ามาฝึกฝน มาฝึกฝน เมื่อเมื่อสองสามปีที่ผ่านมาก็เห็นเป็นมรรคเป็นผลที่เด็กได้ทำ ทำหน้าที่หน้าที่ในการเล่นดนตรีในในในเครื่องดนตรีอุปกรณ์ดนตรีที่ตัวเองชอบต้องการแล้วก็ แล้วก็สามารถที่จะเอามาแสดงออกนะแสดงออกให้เห็นเป็นรูปธรรมได้อย่างกรณี เด็กได้ไป ไปเล่นที่ที่หน่วยงานราชการเช่นองค์กรส่วนท้องถิ่นอบต.เมืองจังได้เล่นในงานแต่งของในชุมชนก็จะเป็นที่พึงพอใจของคนในชุมชนอย่างมากรวมทั้งตัวเด็กเองด้วย
เป็นสิ่งที่เรารักและชอบค่ะ เพราะว่าได้ส่งเสริมการเรียน นอกจากในห้องเรียนแล้ว ยังได้ ไปในที่ต่างๆ และได้ความรู้มากขึ้นค่ะ การเรียนวิชานี้ทำให้พวกเรามีความสุข และรักในที่จะเรียนและซ้อม ชื่นชอบวิชานี้และอยากให้มีวิชานี้เข้ามาเรื่อยๆค่ะ เป็นวิชาที่เราสามารถนำความ ชื่นชอบและความรัก ในการเล่นดนตรีมาประเมินผล ในรายวิชาได้ค่ะ
ค่ะจากที่โรงเรียนบ้านหาดเค็ดของเราได้จัดทำหลักสูตรนวดประคบอบสมุนไพรขึ้นมานะคะได้มาบูรณาการให้กับนักเรียนในการนวดประคบอบสมุนไพรซึ่งได้รับการอนุเคราะห์จากวิทยากรภายนอกได้มาให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติจนเกิดความชำนาญซึ่งเราบูรณาการกับวิชาการงานอาชีพเรื่องของพืชและเกษตรนะคะ หลังจากที่เราได้มีการ ฝึกปฏิบัติ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วเราได้มีการประเมินผล หลักสูตรนวดประคบอบสมุนไพรซึ่งบูรณาการกับวิชาการงานอาชีพนอกจากนี้นักเรียนยังได้ให้ความสนใจและนำไปถ่ายทอดให้กับผู้ปกครองที่บ้านและสามารถนำไปออกบูธต่างๆซึ่งเป็นรายได้เสริมให้กับนักเรียนต่อไปค่ะ
สาเหตุที่ชอบเรียนสปาและเสริมสวยก็คือ สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้และหารายได้ให้กับตัวเอง โดยการที่ เราได้ ตัดผมหรือให้บริการผู้ที่มาใช้บริการได้อย่างดี และหารายได้ไปในตัว โดยให้บริการคนนอกสถานที่และคนในสถานที่โรงเรียน โดยพวกเราได้ทำการออกบูธในสถานที่ต่างๆที่ได้มีโอกาส สิ่งที่ต้องการเพิ่มเติมก็คือ อุปกรณ์ในการเสริมสวยและการทำสปา ให้มันดูสะดวกครบครันมากยิ่งขึ้นค่ะ
จากการเรียนนะครับของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหาดเค็ดมีกิจกรรมการเรียนการสอนเกี่ยวกับการงานอาชีพ ในแต่ละวิชา แล้วมีเด็กสนใจเกี่ยวกับงาน งานไม้ แล้วมีเด็กส่วนหนึ่งมาให้ความสนใจเกี่ยวกับงานไม้เลยไปปรึกษากับท่านผอ.ว่า ตอนนี้มีเด็กอยากสนใจที่จะทำกับงานไม้ แล้ว วัสดุส่วนมากก็หาได้และไม่ค่อยสิ้นเปลืองเท่าไหร่ ส่วนผลงานปีแรกเริ่มเริ่มต้นนะครับเด็กทำโดยที่ไม่ไม่ค่อยได้จับเครื่องมือมันก็จะเป็นชิ้นงานพวกกระถาง แต่เราก็ไม่ได้ว่าตัดว่างานเล็กเท่านี้ได้เกรดเท่านี้เราดูความสนใจความสนใจกับ ความตั้งใจของเด็ก การประเมินผลทำไมเด็กตัวนี้ให้เกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามเกรดสี่ เด็กส่วนมาก คนไหนที่มีความรักความชอบเขาจะชอบครับในการทำ ก็มีการวัดผลประเมินผลของเอาไปในการเรียนคือ ได้แข่งในกลุ่มได้ที่ที่หนึ่ง ไปของตัวจังหวัดก็ได้ เป็นตัวแทนอีกก็คือวัดผลคนนี้เด็กคนนี้คือ พัฒนาการที่ดีขึ้น
ดีใจที่ได้ทำชื่อชื่อเสียงให้โรงเรียน และเอาไปขายให้คุณครูในโรงเรียนและสามารถได้เงินมาทำ งานไม้ งานไม้ได้ต่ออีก แล้วก็ไปขายได้อีกหลายบาท สามารถทำให้เรามีความคิดสร้างสรรค์ทางด้านไม้และวิชาอื่น ๆ ครับ
ครับในส่วนของการบูรณาการเรื่องของทักษะทางด้าน ไอ ซี ที แล้วก็เทคโนโลยีนะครับเข้ากับหลักสูตรท้องถิ่นและหลักสูตรสถานศึกษานะครับเด็กเนี่ยจะใช้สมาร์ทโฟนเนี่ยในการที่จะสืบค้นข้อมูลเพราะว่าอย่างที่เราบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคของ Data Wave นะครับเด็กสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ผ่านอุปกรณ์ที่เป็น Smart Device ทางโรงเรียนของเราก็เลยเล็งเห็นถึงความสำคัญเพราะว่ามันเป็นการที่จะต่อยอดทักษะความคิดสร้างสรรค์ให้กับเด็กๆได้นะครับกระบวนการจัดการเรียนการสอนนะครับในส่วนของสายงานด้านอาชีพเนี่ยนะครับเด็กจะสามารถนำเสนอข้อมูลต่างๆผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube นะครับ Instagram รวมไปถึง TikTok ต่างๆนะครับเพื่อที่จะทำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าผู้เชี่ยวชาญปราชญ์ชาวบ้านที่อยู่นอกเหนือจากรั้วโรงเรียนแต่อีกสิ่งหนึ่งที่ทางโรงเรียนเราพยายามเน้นย้ำก็คือเรื่องของการเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีนะครับเด็กจะต้องเรียนรู้ไม่เพียงแต่ทักษะอาชีพ เรียนรู้ไม่เพียงแต่หลักสูตรท้องถิ่นและหลักสูตรศาสนาเท่านั้นนะครับยังรวมไปถึงการเรียนรู้ที่จะเป็นพลเมืองดิจิทัลที่ดีนะครับบนโลกออนไลน์ด้วยนะครับดังนั้นกระบวนการทุกอย่างนะครับก็จะถูกผสมผสานบูรณาการควบคู่กันไปกับหลักสูตรท้องถิ่นและก็หลักสูตรสถานศึกษาครับดังที่เราจะได้เห็นจากผลงานของเด็กนักเรียนที่นำเสนอผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์อย่างเพจ Facebook ของโรงเรียนเราอย่างต่อเนื่องครับผม
โรงเรียนบ้านหาดเค็ดก็ได้ดำเนินการตามนโยบายของสพป น่าน เขตหนึ่ง ได้พาคณะครูและนักเรียนไปสู่ชุมชนโดยการไปดูแหล่งเรียนรู้ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านของผู้นำในชุมชน แล้วรวมถึงผลผลิตที่สร้างรายได้ให้กับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นประเภทผลไม้พวกลิ้นจี่หรือไก่ยี เพื่อให้เด็กได้รู้ว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยมีวัสดุหรือว่าวัตถุดิบในพื้นที่ที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มของพืชเศรษฐกิจในท้องถิ่นที่เรามีอยู่ให้ไปสู่สังคมได้โดยการนำของนักเรียนไปศึกษาตามแหล่งชุมชนต่างๆอย่างเช่นศูนย์แสงเทียนนะคะไปศึกษาจากผู้นำให้ที่เขาให้ความรู้รู้ขั้นตอนการผลิต แล้วนำมาต่อยอดโดยก็การก็คือนำมาบูรณาการกับการเรียนการสอนในโรงเรียนแต่ละหมวดวิชา
นโยบายกระทรวงศึกษาธิการที่ได้พูดถึงท้องถิ่นและหลักสูตรสถานศึกษาที่เชื่อมโยงกับ การพัฒนาหรือการใช้หลักสูตรฐานสมรรถนะ ทางโรงเรียนเริ่มมองเห็น องค์ความรู้นะคะการรวบรวมความรู้และทักษะนะคะของภูมิปัญญาชาวบ้านตลอดจนแหล่งเรียนรู้ในชุมชน เราก็จัดโครงการหรือกิจกรรมการเรียนรู้ที่จะตอบโจทย์นะคะการพัฒนาทักษะ และสมรรถนะผู้เรียนโดยไม่ทิ้งความรู้ที่เป็นหัวใจสำคัญและเจตคติที่ดี ที่ให้ผลลัพธ์นะคะของการศึกษาที่ได้มากกว่าความรู้ความสามารถ คือ การเป็นคนเป็นคนดีและพลเมืองที่ดีในสังคม โรงเรียนบ้านหาดเค็ดเป็นโรงเรียนขนาดเล็กจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสามจนถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม งบประมาณก็มีไม่เพียงพอนะคะแต่เราก็มุ่งหวังมุ่งมั่นที่จะพยายามจัดโครงการหรือกิจกรรมนะคะให้ได้งบให้ใช้งบประมาณที่น้อยที่สุดและได้ผลลัพธ์ที่มากที่สุด โดยการใช้งบประมาณที่มีอย่างอยู่อย่างจำกัดและก็ขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานอื่นเช่นองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเอกชนต่างๆเป็นต้น นะคะ การจัดกิจกรรมก็จะเน้นการบูรณาการนะคะ จัดกิจกรรม ทั้งโรงเรียนและก็ใช้บุคลากรร่วมกัน นะคะ แต่ เราจะกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ เช่นกิจกรรมลูกประคบอบสมุนไพร กิจกรรม อะไรดนตรีศึกษานะคะดนตรีสากล งานไม้งานประดิษฐ์นะคะแล้วก็ แล้วก็อย่างเช่นลิ้นจี่นะคะของดีตำบลเมืองจังเป็นต้นค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการนำเสนอการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นร่วมกับหลักสูตรสถานศึกษาที่ได้นำเสนอแนวคิดนโยบายและแนวทางในการบริหารจัดการที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญครับเพราะเราเชื่อว่าผู้เรียนทุกคนมีศักยภาพสามารถพัฒนาและต่อยอดความคิดได้ผ่านการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นบนพื้นฐานของความชอบความรักที่จะเรียนรู้และพัฒนาตัวเองครับในนามของโรงเรียนบ้านหาดเค็ดต้องขอขอบพระคุณทีมผู้บริหารศึกษานิเทศและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้เสียสละเวลาเข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจและให้ข้อเสนอแนะในการบูรณาการหลักสูตรท้องถิ่นร่วมกับหลักสูตรสถานศึกษาในครั้งนี้ครับหากมีข้อเสนอแนะใดที่จะสามารถพัฒนาผู้เรียนชุมชนและโรงเรียนของเราเพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นผู้นำในการจัดการศึกษาขอน้อมรับไว้ด้วยใจจริงครับ เรียนเล่นรู้งานประสบการณ์สร้างคนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ